สวัสดีค่ะ pattern ลายนี้นะคะใช้ pattern 6แถวค่ะ ขึ้นห่วงด้วยเลขที่หารด้วย5ลงตัวแล้วบวกเพิ่มอีก2นะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ส่วนเราจะเริ่มแถวแรกนี่เราจะเริ่มจากด้านหลังค่ะ แถวที่1นะคะ ถัก purl ทั้งแถวค่ะ แถวที่2 knit ทั้งแถวค่ะ แถวที่3 purl ทั้งแถวค่ะ แถว4นะคะให้ แถว4นี่ให้ขึ้นต้นด้วย purl 2จากนั้นเข้า pattern ซ้ำนะคะ pattern ซ้ำก็คือเราเอาไหมไว้เหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ แล้วก็สลิปแบบ purl slip นี้นะคะ3ห่วง สลิป3เสร็จแล้วต่อไปก็คือ purl 2นี่คือ pattern ซ้ำนะคะ ระหว่างที่เรา purl 2เนี่ยให้เราทิ้งสายตัวนี้ไว้ หลวมๆนะคะ อย่างนี้ purl 2ค่ะ ชิ้นงานเราจะได้ไม่ตึงเกินไปนะคะ อย่าลืมทิ้งให้มันหลวมๆหน่อย ก็แค่นี้ค่ะ ก็คือสลิป3 1 2 3นะคะ แล้วก็ purl 2 purl 1 2สลิป3 purl 2ทำไปจนจบแถวค่ะ แถว5 purl ทั้งแถวค่ะ แถว6เหมือนแถวที่4นะคะ ก็คือขึ้นต้นด้วย purl 2 สลิป purl ไว้3นะคะ1 2 3อันนี้คือ pattern ซ้ำแล้วนะคะสลิป3เนี่ยนะคะ แล้วก็ purl 2ค่ะ ทิ้งไว้หลวมๆนะคะ เส้นนี้อย่าลืม1 2สลิป3 purl 2 Pattern นี้ก็ง่ายๆแค่นี้นะคะ ก็จะออกมามีเป็น เส้นๆห้อยๆเป็นมิติ นะคะ pattern 6แถวไม่ยาก ถ้าเราดึงไหมตึงเนี่ยตรงนี้มันก็จะถูกบีบเข้าไปแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ปล่อยไหมหลวมๆมันก็จะออกมาได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็จบแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดใครจำ pattern ไม่ได้ก็เข้าดูได้ที่เว็บไซต์น้าเต้ยนะคะ วันนี้ก็ลาไปกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ